นี่ล่าสุดเนี่ย พี่ทนายธรรมราชกูพูดถึงเรื่องชายรักชายโหเหี้ย ใจหายแวบไปนะ มีคนตัดลงคลิป TikTok อ่ะ เขาพูดถึงชายรักชายอ่ะโหผมใจหายแวบเลย แกกล้าพูดได้ไงวะเหี้ยน่ากลัวชิบเป่งนะ จริงๆ จะบอกว่าตัวเองหล่อเน่ไม่ได้คิดอย่างนั้นนะจ๊ะขอบพระคุณมากค่ะนะ ขอบพระคุณมาก ค่ะ นะ เห็นไหม นี่แหละ คนที่มีบุญญาธิการเขาจะเป็นแบบนี้แหละพอมาถึงเสร็จเขาจะไม่พูดพร่ำทำเพลงเขาจะใส่ดอกไม้ให้เรา เป็นคนที่มีบุญญาธิการมาเกิดจ้าเดี๋ยวเข้าไปทักนะ โอ้โหด่าฉ่ำเนาะจริงๆพูดถึงงูกินหางหน่อยงูกินหางเนี่ยมาเป็นวัตถุมงคลซึ่งมันเกิดขึ้นกับธรรมชาติ นะครับงูกินหางก็คือ เขาว่าพุทธคุณก็คือจะกินไม่หมด มีเท่าไหร่ก็แบบโอ้โห นะทางด้านการงานการเงินโชคลาภ แพงมากนะที่จะบอกให้แพงมากนะจริงๆคือไม่ใช่มีตังก็ซื้อได้นะเว้ยกูจะบอกให้ ไม่ได้มีตังก็เช่าได้ไม่ใช่นะครับแพงมากเป็นแสน นะ เดี๋ยวผมกล่าวว่า ผมจะ แบบ แต่ไม่เอาไม่ทำดีกว่า ทำยากมันปลุกเสกยาก มันเป็นพุทธคุณธรรมชาตินะต้องบอกอย่างนี้ นะเป็นพุทธคุณธรรมชาติมันเป็นโหเขา เนี่ยล่าสุดที่พระเจอนั่นแหละโอ้โหคนแห่ไปขอบูชากันเยอะมาก และคนที่ไปบูชาเนี่ย มีแต่คนดังๆนะ คือ หาแสงแบบนี้ก็ไม่ดีอ่ะ เนี่ยพี่ธรรมราชแม่งชอบแบบเนี้ย ชอบแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ สวนกระแสแล้วพูดจาเหยียดๆอ่ะไม่ดีนะเว้ย จริงๆนะ ผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแกแม่งต้องระมัดระวังการโดนทำร้ายก็ปากแกแบบเนี้ยก็พูดกันแบบตามเนื้อผ้านะ คือปากแกแบบเนี้ยแม่งก็มีปัญหาเข้าใจป่ะ คือด้วย มันก็พูดยากอ่ะมัน เราก็เป็น ทนายความนะ มีวิชาชีพมันไปพูดแบบนี้ไม่ได้นะมึง เอาว่า พี่เชื่อว่าคนที่เป็นทนายความในประเทศไทยมีใครเป็น LGBTQ ป่ะล่ะ พี่ว่ามีไหมล่ะ ไปพูดแบบนี้มันไม่ดีอ่ะคือไปพูดสวนกระแสผมไม่ว่าแต่ไปพูดเหยียดเนี่ยมันไม่ใช่นะ ไปกล่าวหาเขาแบบอารมณ์แบบชายรักชายเพราะหาเมียไม่ได้อย่างเงี้ยโอ้โหแรงแรงอ่ะ โคตรแรงเลยนะ จริงๆคือพูดแบบ ไม่ให้เกียรติอ่ะ เข้าใจป่ะ พูดไม่ให้เกียรติ คนกลุ่มนี้ เข้าใจป่ะคือพี่ธรรมราชต้องเข้าใจก่อนนะไม่ว่าจะเป็นชายรักชายหญิงรักหญิงหรืออะไรก็แล้วแต่ เขามีส้นตีนนะพี่ เขามีมือนะพี่พี่พูดแบบนี้ไม่ได้นะพี่ ถ้าถึงเวลาแม่งพอมีปัญหาพี่ก็หาว่าคนนั้นจ้างมา กันจอมพลังอยู่เบื้องหลังนู่นนี่นั่นจริงไม่ใช่หรอกมันเกิดจากตัวพี่ทั้งแหละ พี่ไปพูดแบบนี้ตายห่าเลย คือถามว่าอิจฉาหรือว่าผมว่าคงเป็นความคิดส่วนตัวเขาเว้ย เมื่อคืนขึ้นไลฟ์กับทนายพัฒน์โดนลุมด่าจนต้องลงคือไอ้ทนายพัฒน์นี่ก็ชอบเอาเนี่ย ใครที่มีปัญหาเงี้ยชอบเอามาคุยเอามาอะไรกูก็ไม่เข้าใจนะ ใช่หล่อกว่าเยอะดูดี นะ ชอบเอาขึ้นมาอย่างเงี้ย ไอ้ทนายพัฒน์นี่ไม่ก็พอกันกูดูแล้ว วันนั้นเจอที่ RS มันก็ยกมือไหว้แล้วก็แล้วก็ไม่อะไรนะ แต่ถามว่าแบบ คือบางครั้งอ่ะ เข้าใจว่าเขากำลังเป็นประเด็นแต่ประเด็นที่คุณเอาเขามาคุยอ่ะมันไม่มีประโยชน์กับสังคมไอ้ฮะ มันไม่มีประโยชน์กับสังคม นะด้วยวิจารณญาณในการเอาใครขึ้นมาคุยไม่ได้แม่งใครก็ได้นะมึง เอาขึ้นมามึงอย่าเอาขึ้นมาเพราะความสะใจอย่าเอาขึ้นมาเพราะว่าแม่งมีคนดู เข้าใจป่ะ มึงอยากจะเรียกคนดูไอ้ห่ามึงหาวิธีในการที่ ทำให้มันดีกว่านี้ดีกว่าเอาจริงพื้นที่บางพื้นที่อ่ะผมจะบอกให้นะ มันไม่ได้เปิดมาเพื่อทุกคนนะเว้ยในโซเชียลอ่ะ ผมจะบอกให้ ผมเห็นหลายครั้งแล้วเดี๋ยวก็เอาตอนนั้นที่พระปีนเสาดังๆก็เอาพระปีนเสาขึ้นมาอะไรก็ไม่รู้ จริงๆคืออย่าเอาสนุกอย่าเอาแบบยอดวิวยอดคนดูไอ้เหี้ยไร้สาระไอ้ห่า เอาขึ้นมาไม่ต้องมีประโยชน์กับต่อสังคมนะเว้ย มึงจะเป็นทนายกูไม่รู้หรอกกูไม่ได้เป็นทนายกูไม่ได้รู้เรื่องกฎหมายหรอกแต่กูรู้เรื่องมารยาทไอ้เหี้ย การมีมารยาททางสังคมกูรู้กูเก่งด้วยอ่ะกูบอกเลย กูคนขี้เกรงใจมากเลยเห็นอย่างเนี้ยเห็นปากแบบเนี้ยผมเป็นคนขี้เกรงใจนะกูจะบอกให้ กูจะอะไรกับใครเนี่ยกูคิดแล้วคิดอีกนะ แต่เราเห็นอย่างนี้เราไม่ชอบอ่ะ แล้วสุดท้ายคืออะไร สุดท้ายก็เนี่ยมานั่งต่อว่านู้นโอ้โหแม่งไร้สาระชิบหายเลยไม่ได้เหี้ยอะไรกับการดูไลฟ์เลยอ่ะไม่ work อ่ะกูพูดตรง แต่อาจจะเป็นสไตล์เขาก็ได้นะ นะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน คือบางเรื่องอ่ะ มันมีวิธีในการที่คุณจะไป หาวิธีในการที่จะหาจุดสนใจในตัวเอง แต่เรื่องแบบนี้ผมว่ามัน คือแต่ละเรื่องอ่ะเนี่ยเดี๋ยวก็เรื่องศาสนาอิสลามอย่างเงี้ยเนี่ยมาเรื่องของ LGBTQ เงี้ยโหมันไม่ไหวว่ะไอ้ห่า โลกเขาไปถึงไหนแล้ว สังคมเขาให้การยอมรับขนาดนี้แล้วอ่ะ ถึงขนาดมีการสมรสแบบถูกต้องตามกฎหมายนี่คือการให้เกียรติ เข้าใจป่ะ สไตล์ไม่นำพามันก็ไม่รู้เหมือนกันดีก็งงๆว่ะบางครั้งดีก็งงนะเว้ย คือต้องทำความเข้าใจก่อนผมเองก็ไม่ได้เป็นคนเก่งกาจสามารถหาอะไรนะแต่ผมรู้ว่าอันไหนควรทำและอันไหนไม่ควรทำ อันนี้เรื่องจริงนะเว้ยพี่ สิ่งบางสิ่งถ้าเกิดมันทำแล้วมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับสังคมแล้วแม่งเกิดความขัดแย้งเงี้ยเดี๋ยวไม่เอานะ ฉะนั้นคือเวลาใครที่จะขึ้นมาไลฟ์กับเดียเนี่ยอย่างแรกคือมันต้องมีประโยชน์สองมันต้องมีความสนุกสนาน สังเกตป่ะเวลาผมเชิญอี้แทนคุณขึ้นมาพวกคุณได้ประโยชน์ เข้าใจไหม ผมเชิญอี้แทนคุณมาทุกคนได้ประโยชน์ในการที่ได้รับข้อมูลความรู้ดีๆจากอี้แทนคุณ ผมเชิญต้นอ้อขึ้นมามีทั้งประโยชน์บางครั้งมีทั้งตลกมีทั้งขำมีทั้งเฮฮาปาร์ตี้ไม่คือความสุขอะ เข้าใจป่ะ ถามว่าผมเชิญคนพวกนี้ขึ้นมาได้ไหมเชิญขึ้นมาได้หมดแหละ แต่เลือกที่ไม่เอา เพราะอะไร มาถึงเสร็จผมเข้าใจไงเดี๋ยวมันก็มีคนที่ชอบและไม่ชอบที่ไอ้คนที่มันไม่ชอบมากกว่าแล้วผมมาพิมพ์ข้อความอัดในไลฟ์ผมอย่างเงี้ยผมก็ไม่เอานะ อย่างแรกคือเราต้องเกรงใจคนที่เราเชิญเขาขึ้นมาด้วย ไม่ใช่เชิญเขาขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อมาสร้างยอดคนดูกับยอดความสะใจในการที่อ่านคอมเมนต์เหรอไม่เอาอ่ะ ไม่ทำ ฉะนั้นคือ ผมจะบอกให้ว่าทนายพัฒน์เนี่ยอาจจะโอเคมากในการที่ได้คุย กับทางพี่ธรรมราชนะ แต่คุณเคยรู้ไหมว่าสิ่งที่คุณเอาพี่ธรรมราชขึ้นมาเนี่ยแล้วให้เขามาโจมตีด่าพี่ธรรมราชเนี่ยมันไม่ดีนะมึง นอกจากอีพี่ธรรมราชมันไลฟ์สดของมันคนเดียวอ่ะมันจะโดนด่าอันนั้นต้องปล่อยมัน เพราะเป็นห้องของเขาไง เข้าใจป่ะเนี่ยแม่งแค่นี้เอง กีมิกแม่งแค่นี้ยังคิดไม่ได้เลยฮะโคตรงงเลย คือยังไงก็แล้วแต่มันต้อง safe zone ซึ่งกันและกันนะเว้ย ผมก็ไม่รู้หรอกแต่ผมก็รู้สึกว่าแบบ เวลาผมเห็นเขาไลฟ์กันผมก็ไม่เข้าไปดูนะไม่เข้านะเพราะกูรู้ว่ากูไม่ได้เหี้ยอะไรเสียเด็ดกู ไม่ได้อยากได้ความสะใจแบบนี้อ่ะพูดตรงกูไม่ได้สะใจแบบนี้ นะ คือ คุณเองก็เป็นที่ปรึกษากฎหมายให้อาจารย์เบียร์กูก็ไม่ได้อยากอะไรมากมายหรอกเดี๋ยวจะหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้ จริงๆนะ เวลาเห็นไปออกรายการเข้าไปกับอาจารย์เรื่องของกฎหมายกูก็พยายามแบบบิดตาข้างเดียวแต่บางเรื่องกูก็ไม่อยากจะปิด บางเรื่องก็ไม่อยากจะปิดบางเรื่องก็อยากจะพูดให้เข้าใจเฉยๆนะ มัน ถึงจะยังไงก็แล้วแต่มันต้องเซฟซึ่งกันและกันเลย เอาเขาขึ้นมาฆ่า <laughs> แล้วไอ้คนที่เขาไปดูก็เข้าไปด่าอย่างเงี้ยโอ้โหแม่งดีเหรอวะ มันกลัวไป มันเหมือนบ้านเราอะ โซเชียลเนี่ยมันเหมือนบ้านเรานะเว้ยเหมือนตรงไหนรู้ป่ะเหมือนตรงที่เวลาใครเข้ามาที่บ้านเราแล้วมีคนมาด่าในบ้านเรามึงชอบเหรอ มึงไม่เอานะ มึงไม่ชอบอะ จริงๆ จริงป่ะห้องเนี้ยก็เหมือนบ้านผม แล้วมีแต่คนเข้ามาด่าคนที่เราเอาขึ้นมาไลฟ์ด้วย <laughs> กูว่าแม่งก็ไม่บันเทิงนะ ไม่ใช่เรื่องดีนะมึง ถูกป่ะ นั่นคือต้องเข้าใจ แต่ถ้าเกิดอีพี่ธรรมราชเขาไลฟ์สดห้องเขาแล้วเขาโดนด่านั่นก็เป็นเรื่องของเขา <laughs> ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวคิดแบบเนี้ย นะ มันอาจจะมองคนละมุมกันนะ เราก็มองมุมแบบเนี้ย เพราะว่า แหมจะบอกว่าไงดีอ่ะ ก็จะไปอะไรเขามากทำไมเนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะนะแต่พอเราเห็นแล้วว่าเห็นแล้วมัน นั่นก็อยากจะบอกอยากจะเตือนเฉยๆนะเขาก็เด็กกว่าเราเยอะเอาง่ายๆนะ ฉะนั้น รักกันอ่ะก็เตือนกันไม่มีอะไร นะ อยากจะ คืออยากให้มันสร้างสรรค์หน่อย นะ อะไรที่มันอยู่แบบสร้างสรรค์มันจะเป็นอะไรที่ระยะยาวนะเว้ย นะในโซเชียลเนี่ยพี่ดูได้เลยนะ แม่งบางคนนี่แม่งดาวรุ่งมุ่งสู่เมนก็เยอะนะ รู้จักดาวรุ่งมุ่งสู่เมนมาแม่งมาเว็บเดียวแล้วแม่งก็หายไปเลยอย่างเงี้ย จริงๆ ตั้งใจ อะไรตั้งใจลาบมาก็ คือเราไม่สามารถเอาใครคนหนึ่งขึ้นมาเป็นตัวตลกได้นะมึงเข้าใจป่ะพี่หนุ่มแบบต้องเข้าใจก่อนนะ ไม่มีใครก็ทำกันเชื่อเมื่อ นะ ไม่มีใครก็ทำกันหรอกนะ เราเองก็ พูดได้แต่จะไปบังคับเขาไม่ได้ต้องบอกแบบนี้ นะ คือบางคนเขามีโมเมนต์กับมุมที่ไม่เหมือนกัน แต่มุมที่ดีที่สุดคือมุมอะไรวะมุมที่ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนเราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันอันนี้คือว่ามุมที่ดีที่สุดนะ และยิ่งเราแม่งไม่รู้จักเราอย่าไป อะไรมากแต่ยิ่งรู้จักมึงก็ต้องยิ่งให้เกียรติมากขึ้นด้วยนะต้องบอกแบบนี้ไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่จะอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะเว้ย นะไม่รู้จักก็ให้เกียรติแต่ถ้าเกิดรู้จักต้องยิ่งให้เกียรติมากขึ้น ต้องบอกแบบนี้ นะ นี่อาจารย์บอกว่า วันที่8ที่9จะมีเซอร์ไพรส์ใช่ไหม แล้วแต่เหตุปัจจัยใช่ไหมจะมีเซอร์ไพรส์ใช่ไหม ใครวะ ใครคือเซอร์ไพรส์วะ ใครคือเซอร์ไพรส์วะ เซอร์ไพรส์คือพระใช่ไหมที่จะมาบรรยายธรรมใช่ไหม ใช่ไหม ทั้งวันที่8ที่9ใช่ไหมเซอร์ไพรส์ตรงนี้ใช่ป่ะ เพราะว่าที่เดียวฝัก พระปีนเสาแน่เลยกูว่าไม่เซอร์ไพรส์ละ ถ้ามากูไม่เซอร์ไพรส์นะกูบอกก่อน เชิญครูบาอาจารย์มาโอเคแต่ถ้าเกิดพระปีนเสามานั่งบรรยายธรรมให้กูฟัง พระอุเทนโอ้โหไอเนี้ยเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์แต่เขาไม่ได้มาบรรยายเขาอาจจะมาด่ากู ล่าสุดเนี่ย ที่ดูคลิปไม่ได้ล่าสุดดูคลิปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจะ พูดถึงอาจารย์เบียร์อยู่2 ครั้งที่เหลือของกูล้วนๆเลย เขาเรียกผมว่าอะไรวะ นายเดีย อะไรวะ เขาเรียกผมนายเดียอะไรสักอย่าง นายเดียอะไรแบบกระเลวกระลาดอะไรของเขาอะนะ ชีวิตกูดูเด็โคตรกระเลวกระลาดเลย นี่คือชีวิตกระเลวกระลาดนะเนี่ย งงไหม ชีวิตแบบเนี้ยคือชีวิตกระเลวกระลาดที่ท่านบอก โอ้โห โอ้โห ดูดิ แม่งแข่งกัน มาจากเกาะเกร็ด ดูมันแข่งกันเนี่ย มันแข่งกัน 2,000 ค่ะ 2,000 หรือ 2,500 นี่แหละ เนี่ยมาลงท่าน้ำนนท์ นะสนุกสนุก ถ้าไม่มีเรือใหญ่อย่างเงี้ยสนุก แต่ถ้าเกิดมีเรือใหญ่อย่างนี้ไม่สนุกนะเพราะมันคุมไม่ได้นะมึง มันคุมคลื่นไม่ได้ เรือมันแรงแต่เรือมันเล็กเว้ย เรือมันเล็กนะแต่เรือมันแรงมากผมบอกเลย นะ นี่แปลว่าเสื้อเนี่ยไอ้สีแดงเหลืออยู่แค่นี้เหรอเจ1 2 3 4เหลืออยู่7ตัวนี่เหรอสีแดง เฮ้ยสีไซส์ M เนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะไซส์ M ของอีพี่คนนั้นน่ะ เหลือ2ตัวแล้วแต่จำได้เมื่อกี้พี่เขาเอาไซส์ M สีแดงกับสีดำ เนี่ย น้ำที่ประทานขวดใหม่ก็ใหญ่เหลือเกิน พี่ยิ้มยิ้มที่ริมรั้วสวัสดีจ้า เป็นชื่อยูที่ดีนะยิ้มยิ้มที่ริมรั้ว นะ ส่วนหนึ่งอะว่าประมาณ 90% น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับมนุษย์ป้า ถ้ายืนยิ้มที่ริมรั้วได้กูว่า ต้องสอดส่องบ้านอื่น สอดส่องบ้านอื่น เชื่อกูเหอะ แนวนี้เป็นแนวแบบในบ้านไม่รู้รู้ข้างบ้าน <laughs> ยืนยิ้มที่ริมรั้ว <laughs> ก็ขยันตั้งชื่อกันเนาะ สวัสดีค่ะเฮียสวัสดีค่ะที่รักค่ะนะ อีเจผม ลูกสาวน่ารักมาก นะ ลูกสาวน่ารักน่ารักนะ แป๊บหนึ่งนะ ฮะ ไม่นานแล้วไม่นานแล้วแป๊บเดียวนะ เฮียยิ้มจะให้หมวก ไหนวะ ไหนวะ คนให้ของอ่ะกูทำได้หมดอ่ะ จะให้กูทำอะไรทำได้หมดอ่ะ มาดูหน้ากากอีเจ๊กั้งดีกว่าเผื่อตอนเช้าคนที่ไม่ได้มาตอนเช้ามีใครไม่ได้มาไลฟ์ตอนเช้าไหม นะ มีใครไม่ได้มาไลฟ์ตอนเช้าไหมคือตอนเช้าผมไลฟ์สดคุณไม่ได้มามีไหมแจ้งมาดิ มีไหม ตอนเช้าแบบว่าไม่ได้เข้ามาไลฟ์สดเดีย อาจเจ๊การเวลา เจ๊ครูโอเค เมื่อเช้าเนี้ย เจ๊กั้งเขาสั่งอันนี้มาให้ มันเป็นหน้ากากทานตะวันเว้ย แต่แรกกูก็ไม่รู้หรอกตอนแรกกูคิดว่ามันเป็นหมวก อีเจ๊กั้งบอกว่ามันไม่ใช่หมวกมันเป็นหน้ากากทานตะวัน ซึ่งแบบ สรรสร้าง คือคิดเล่นๆนะ คนที่มันจะเอฟของพวกนี้มาให้เราได้อะ เขาจะต้องมี แรงบันดาลใจอะไรวะ เขาจะต้องมีแรงบันดาลใจอะไรที่สามารถที่จะเอฟของแบบนี้ให้เรา ใช่เป็นหมวกก็ได้เป็นหน้ากากก็ได้ นะเขาจะต้องคิดถึงอะไรอ่ะเขาถึงสามารถที่จะเอฟของพวกนี้แล้วส่งมาให้เราอ่ะ เทเลทับบี้ใช่ไหม ใช่ไหม ก็แบบว่าเขา อาจจะฝัน หรือเขาอาจจะแบบ มีปมในตอนเด็กๆอีเจ๊กั้งอะนะมันก็เลยรู้สึกว่าอีพี่เดียกูอยากจะทำในสิ่งที่กูอยากทำตอนเด็กๆก็ส่งมาให้มึงไง หน้าใหญ่ไปอ่ะจ่าอีสวย นะอีหน้าเล็ก